วันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม 2021 ในเช้าวันนี้เราร่วมบูชาขอบพระคุณระลึกถึง นักบุญที่สำคัญและผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งนั่นคือ นักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซี หรือถ้าเรียกตามภาษาลาตินก็คือ ฟรานซิสกุส อัสซิซีเอนซิสนี่เป็นชื่อของภาษาลาติน นะครับแต่ว่าปกติถ้าภาษาอิตาเลียนเราก็รู้จักในนามของฟรานเชสโก ซานฟรานเชสโกดัสซีซี หรือว่าถ้าสเปนเขาก็บอกฟรานซิสโก ถ้าฝรั่งเศสเขาก็มักจะเรียกว่าฟรังซัวซานฟรังซัวภาษาอังกฤษเราก็เรียกกันทั่วไปและภาษาไทยก็คือนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซีเป็นเรื่องราวที่ในศตวรรษที่ 12 และ 13 แต่ว่ามีความสำคัญอันสูงสุดนะครับ แม้ว่านักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซี จะมีอายุไม่มากนะครับก็คือ 44 ปี แต่ว่ามีประวัติเรื่องราวและข้อคิดมากมายทีเดียวสำหรับพวกเรา ในวันนี้ ด้วยความจริงวันนี้เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เราเองก็ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า เป็นเรื่องใหม่บทใหม่ก็คือจาก หนังสือพระคัมภีร์ประกาศกโยนา แต่ว่า พ่อขอ ว่าจะเก็บเรื่องราวรายละเอียดของประกาศกโยนา มาเล่าให้ฟังในวันต่อๆไป เพราะว่าวันนี้อยากจะใช้เวลาสักหน่อยที่จะไตร่ตรองถึง นักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซีเพราะว่าเป็นพระนามของสันตะปาปาฟรานซิสที่พระองค์ได้เลือกตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2013 ตอนที่ขึ้นสถาปนาเป็นสันตะปาปานะครับที่ดำรงตำแหน่ง ผู้สืบตำแหน่งจาก อัครสาวกเปโตรเป็นต้นมา และ ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศอิตาลีเป็นองค์อุปถัมภ์ของบรรดาสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในสิ่งสร้างทั้งหลายทั้งปวง กล่าวคือท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของ ระบบนิเวศหรือธรรมชาตินั่นเอง ถ้าจะมาอ่านประวัติจริงๆของฟรานซิสอัสซีซี ก็จะยืดยาวแล้วเป็นสิ่งที่น่าติดตามมากมีหัวข้อคิดมากมาย แต่พอในเช้าวันนี้ในบูชาขอบคุณที่เราได้ร่วม ก็จะเพียงแต่หยิบยกบางประเด็น ที่มา เล่าสู่กันฟังเพราะว่าเราก็ได้ฟังหลายต่อหลายครั้งทีเดียวแล้วก็ทำให้คิดถึงว่าในยุคปัจจุบันวันนี้ เราต้องการ นักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซีให้เกิดมาใหม่อีกจำนวนมากทีเดียวเพื่อจะได้จรรโลงเพื่อจะได้ รักษา ผืนแผ่นดินโลกผืนนี้ไว้และได้รักษาสังคมในวันนี้ไว้ เหตุการณ์ในศตวรรษที่ 12-13 นั้นกับเหตุการณ์ในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะต่างกันมากนัก ในช่วงนั้นที่ เมืองอัสซีซียังไม่ได้เป็น ประเทศหนึ่งของ อิตาลีนะครับเพราะว่าสมัยนั้นเราต้องเข้าใจอย่างดีว่าประเทศอิตาลีนั้นก็มีอาณาจักรมากมาย ทว่าเมืองอัสซีซีก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง ที่ต้องขึ้นกับในการปกครองของรัฐสันตะปาปานะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้รัฐสันตะปาปา ไม่มีแล้วนะครับหมายถึงรัฐที่เป็นทางด้านแบบการเมืองมีกองทัพมีอะไรอันนั้นสูญสลายไปนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1860 นะครับเป็นต้นมา แต่ถ้าว่าวันนี้อยากจะมีข้อคิดเพราะว่าครอบครัวของฟรานซิสกัน หรือคณะนักบวชนักพรตที่เกิดมาจาก นักบุญฟรานซิสแห่งเมืองอัสซีซีนั้น มีมากมายมีจำนวนนักบวชที่ติดตาม เจตนารมณ์ของท่านจำนวนมากทีเดียวแล้วก็มีครอบครัวฟรานซิสกันที่เรียกว่า แยกเป็นหลายสาขาทีเดียวอย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนักบวชชายหญิง ที่ติดตามเจตนารมณ์ของนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซี วันนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตทบทวนเรื่องราวสำคัญในชีวิตของท่าน เป็นที่ทราบกันนะครับว่าฟรานซิสแห่งอัสซีซีนั้น เดิมทีท่านไม่ได้ใช้ชื่อฟรานซิส ไม่ได้ใช้ชื่อฟรานเชสโกเลย เพราะว่า เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับเรื่องราวก็คือบิดาของท่าน ก็คือเปียโตร เบนาโดเน่ เป็นพ่อค้าขายผ้าไหมขาย ผ้ากำมะหยี่ซึ่งสมัยนั้นต้องถือว่าเป็นพ่อค้าที่มั่งคั่ง อยู่ที่เมืองอัสซีซี และก็ แม่ของท่าน เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ แม่ท่านชื่อ นางปีกา มาจากตระกูลสูงส่งทีเดียวที่โปรวองซ์ประเทศฝรั่งเศสแม่เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ พ่อเป็นอิตาเลียน แล้วก็ในช่วงที่ฟรานซิสได้เกิดมานั้น พ่อของท่านไปทำการค้า อยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วก็แม่อยู่ที่บ้าน ในขณะนั้นก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลยตั้งชื่อว่าโจวานนีหรือชื่อจอห์นนั่นเอง แต่ทว่าเวลาบิดาของท่านเดินทาง กลับมาจากฝรั่งเศสจากธุรกิจมีความปลื้มปิติมากที่ได้ลูกชาย แต่ทว่า แม่ได้ตั้งชื่อไปแล้วว่าโจวานนี แต่ขณะเดียวกันพ่ออยากจะเรียกฟรานเชสโก พูดง่ายๆว่าอยากจะเรียกว่าหนุ่มอิสระหรือว่าชายอิสระเขาอยากจะเรียกว่า Frenchman หรือว่า อยากจะเรียกว่าหนุ่มฝรั่งเศสหนุ่มอะไรประมาณนี้หรือว่าอยากจะเรียกเป็น ชายแห่งอิสระ Free Man แต่เนื่องจากพวกอิตาเลียนอาจจะออกเสียงคำว่า Frenchman เนี่ยอาจ จะออกเสียงลำบาก เรียกไปเรียกมาคนก็เลยเรียกเป็นฟรานเชสโก เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยติดปากแทนที่จะเรียกชื่อเดิมเขาโจวานนีแต่กลายเป็นฟรานเชสโกนี่ก็คือที่ไปที่มาของทำไมเราเรียกชื่อท่านว่าฟรานเชสโกซึ่งถ้าแปลกันจริงๆก็คือบิดาอยากให้มีเจตนาว่าเป็นชายที่มีอิสระอันนี้คำนี้งดงามนะครับ และเรื่องราวสำคัญตามที่เรารู้กันอยู่ว่า ท่านเองก็ได้โชคโชนนะครับใช้ชีวิตในวัยหนุ่ม ในฐานะคนที่มีอันจะกิน แล้วก็มีเพื่อนมากมายในสังคม ที่มักจะออกงานเลี้ยง งานสังคมชั้นสูง แล้วก็ทานอาหารอย่างหรูหราอย่างดีฉะนั้นเพื่อนฝูงจึงมีมากมาย และในหนึ่งในคน นั้นก็คือเพื่อนสาวคนหนึ่งก็คือแคลร์หรือคลารานั่นเอง คือยังไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับแต่ว่าคลาราเนี่ยรู้จัก ว่าหนุ่มฟรานซิสเนี่ยคือใคร แล้วก็หลังจากนั้นจึงมี ความผูกพันในเรื่องชีวิตฝ่ายจิตด้วยกันเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับ และเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของท่านเนี่ยก็คือท่าน เคยเป็นทหารนะครับเคยเป็นทหารไปสู้รบแล้วได้รับบาดเจ็บ แล้วก็กลับมามีโอกาสได้รำพึงพระเจ้าจะใช้ ประสบการณ์ในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยเป็นมุมที่จะหักเหชีวิตตลอดเวลา อย่างเช่นนักบุญอิกญาซิโอก็เหมือนกัน ในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า เรียกว่าสง่างามแต่ว่าวันหนึ่งก็ นักบุญอิกญาซิโอก็เช่นเดียวกันก็มีมุมหักเหป่วยเป็นทหารถูกยิง แต่ฟรานซิสก็เหมือนกันในขณะที่เป็น ทหารก็เจ็บต้องกลับมารักษาตัวและมีมุมหักเหในชีวิต กล่าวคือท่านก็แม้ว่า จะใช้ชีวิตเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ แต่ขณะเดียวกันไม่เคยทิ้งคนยากจนเลย เวลาที่ท่านจะไปทานอาหารที่ภัตตาคารหรู ถ้ามีคนยากจนมาขออะไรท่านจะให้เลย ท่านไม่ละเลย ขณะเดียวกันเพื่อนๆของท่านก็มักจะขับไล่ พวก คนยากจนที่เข้ามาขอทานแหละ จากฟรานซิสเนี่ยให้ไปไกลๆ แต่ฟรานซิสเมตตานะฮะ มีความมีจิตเมตตาตลอดเวลา ไม่ยอมปล่อย คนยากจนหลุดมือไปเลย แม้กระทั่งว่าในสมัยที่ ยังเป็นหนุ่มอยู่ แต่เหตุที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าวันหนึ่งได้รับนิมิต จากที่วัดวัดหนึ่งของ ที่เมืองอัสซีซี เป็นวัดที่มีกางเขนของกางเขนพระเยซูคริสต์เนี่ยแต่เป็นศิลปะที่ค่อนข้างจะแปลกสมัยนั้นนะครับ ที่เราอาจจะคุ้นเคยว่าเป็นกางเขนของวัดซานดามิอาโน แล้วในนิมิตที่ฟรานซิสได้เห็นก็คือให้ฟรานซิสเนี่ยไปซ่อมแซม ไปสร้าง ไปรื้อฟื้นไปบูรณาการ แล้วก็ได้พูดกับกางเขนอันนี้แหละ และเมื่อได้ยินสิ่งเหล่านี้ตัวเองก็ได้เริ่มใช้ชีวิต แล้วก็ไปใช้ชีวิตพูดง่ายๆจากเศรษฐีทำตัวเป็นขอทานละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มที่จะ บูรณะวัดที่ซังดามิอาโน หรือนักบุญดามิอาโนนั่นเอง และใช้ชีวิตแบบเรียกว่าเป็นวณิพก เรียกว่าไปขอ คนทำบุญขออะไรแล้วตัวเองสละทุกสิ่งทุกอย่าง ถอดเสื้อผ้าอันหรูหราทั้งหมด แล้วก็ช่วงนั้นเวลาบิดาไม่อยู่ ก็ไปเอาผ้ากำมะหยี่ผ้าแพงๆผ้าไหม ที่ไปแจกจ่ายคนยากคนจน ทั้งเมืองก็พูดว่าคงจะจิตวิปริตไปหรือเปล่าที่ทำแบบนี้ แน่นอนบิดาโกรธมากนะครับ บิดาแค้นมาก แล้ววันหนึ่งแม้กระทั่งว่าก็ไปตามฟรานซิสที่จะกลับจากการซ่อมแซมวัดกับเพื่อนๆที่เห็นติดตามฟรานซิสเนี่ยมีเจตนารมณ์เดียวกัน เมื่อจะกลับเนี่ยก็ไม่ยอมกลับ ก็พ่อก็เลยยินดีที่จะให้พ่อตัดที่จะสืบวงตระกูล ปฏิเสธทุกอย่าง เรียกว่าทรัพย์สมบัติที่สมควรจะต้องได้มาก็ไม่ยอมรับทั้งหลายทั้งปวง แม้กระทั่งวันนั้นที่ได้พบบิดาของตัวเองนะครับ ก็เปลื้องเสื้อผ้าว่างั้นเถอะ ว่าอยากจะคืนไปทั้งหมดไม่ต้องการสิ่งใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับ อันนี้เราก็ได้ยินเรื่องประวัติของท่าน ในที่สุดแล้วท่านก็ต้องการที่จะ ตั้งคณะนักบวชนี่แหละ ก็คือคณะฟรานซิสกัน เป็น ที่ดูแลใช้ชีวิตอย่างยากจน เป็นใช้ชีวิตแบบขอทานจากเศรษฐีมั่งคั่งกลายมาเป็นคนขอ ขอทานใช้ชีวิตแบบนี้ใครๆก็คิดว่าอาจจะรู้สึกว่าสติไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าท่านได้พบพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องสำคัญให้ฟังนะครับก็คือ ด้วยความจริงแล้วมีเหตุการณ์ที่สำคัญมากเลยท่าน ด้วยความจริงท่านเดินทางมากนะครับ เดินทางได้ไปหลายแห่ง เพื่อแสวงหาความศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของตัวเอง และการเดินทางสำคัญเท่าที่พ่อจำได้นะครับก็คือตอนที่ไปประเทศอียิปต์ที่ดาเมียตาคือท่าเรือที่ไปที่นั่นเพราะอะไรครับ ที่ไปที่นั่น ก็เนื่องจากว่า เกิดสงครามครูเสดสงครามศาสนาเนี่ยแหละ ระหว่างคริสต์กับมุสลิมทำให้เกิดทำลายล้างมนุษยชาตินี่ยังเรียก คิดไม่ถึงทีเดียวแต่ท่านก็ได้ไปพบ สุลต่านอันคามิล นะครับที่ดาเมียตาที่ประเทศอียิปต์ ตั้งแต่ในศตวรรษที่13นะครับปี 1219 ค.ศ. ดีอันนี้พอจำแม่นเพราะอะไรเพราะว่า ภาษาปาฟรานซิสนั้นดำเนินตามรอยเท้าของฟรานซิสอัสซีซี จึงไปที่อาบูดาบีไปที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี่เองก่อนที่จะมา ราชอาณาจักรไทยนะครับภาษาปาฟรานซิสไปในโอกาส ระลึกถึง 800 ปี ที่นักบุญฟรานซิสได้พบสุลต่านอัลคามิลและหยุด สงครามครูเสดครั้งที่ 5 ได้อย่างสันติมากเลยสันติสุขมากในช่วงนั้น ก็เพราะว่าเรามีพระเจ้าผู้เดียวพระเจ้าองค์เดียวกันเหตุไฉนจึงสู้รบกันนี่มีประวัติศาสตร์ที่เล่าให้ฟังอย่างยืดยาวทีเดียวนะครับอันนี้จึงเป็น หัวใจอันหนึ่งที่ภาษาปาฟรานซิสก็อยากจะถ่ายทอดเจตนารมณ์ของฟรานซิสแห่งอาซีซีก็คือการสร้างสันติสุข และได้ออก เอกสารอันหนึ่งที่เราเรียกว่าพดรภาพ ความเป็นพรภาพของเรา เราก็มีภาษาไทยนะครับอยากจะแนะนำให้ ได้อ่านเรื่องนี้อย่างดีนะครับ หลังจากนั้นฟรานซิสก็ได้ทำสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างตัวอย่างเช่น ได้มา เป็นผู้ริเริ่ม ที่จะ เรียกว่า ได้สร้างถ้ำพระกุมารจำลองในวันคริสต์มาสนี่เอง ท่านก็ได้ทำเรื่องนี้นะครับในวันคริสต์มาสแล้วก็ท่านตอนนั้นท่านก็ใช้ฝูงแกะฝูงแพะ นี่เป็นวัวนี่เป็นสัตว์จริงๆนะครับที่มาแล้วก็ท่านได้เฉลิมฉลองคริสต์มาส แล้วก็เกิดอัศจรรย์มากมายนะครับท่านได้อุ้มเหมือนกับพระกุมารจำลองแต่ว่าเป็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งน่าประทับใจฉะนั้นการฉลองคริสต์มาสที่เราได้สร้างถ้ำพระกุมาร นั่นแหละมาจาก ความคิดริเริ่มของนักบุญฟรานซิสนี่เอง และชีวิตของท่านก็อยากจะได้รับรอยแผล จากพระเยซูคริสต์แล้วท่านก็ได้นะ เนี่ยทูตสวรรค์ได้ประจักษ์มาให้ท่านเห็นก็คือทูตสวรรค์เซราฟิมนี่แหละแล้วทำให้ท่าน ได้เข้าใจถึงความเจ็บปวดของพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงกางเขนเพราะศูนย์กลางการเจริญชีวิตนี่เป็นกุญแจสำคัญนะครับการเจริญชีวิตของฟรานซิสนั้น ก็คือศีลมหาสนิทนั่นเองพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นศูนย์กลางแล้วก็พบพระเยซูคริสต์ได้ ก็คือในบูชาขอบพระคุณ และในศีลมหาสนิทนั่นเอง ด้วยเหตุนี้แหละฟรานซิสจึงยังเคย พูดเลยว่า ชีวิตของการเป็นศาสนบริกรบาทหลวงนี่สำคัญเพราะว่าทูตสวรรค์ยังต้องว่าเกรงใจว่างั้นเถอะเพราะว่าการที่เป็นคุณพ่อบาทหลวงสามารถอยู่ใกล้ชิดสามารถที่จะ ถือแผ่นศีลในมือได้แม้เราเป็นคนบาป แต่ทูตสวรรค์ยังไม่มีสิทธิ์ในเรื่องนี้ทูตสวรรค์ยังต้อง คำนับบรรดาบาทหลวงเลยทูตสวรรค์ยังให้ความเคารพ ต่อผู้ที่เป็นศาสนาบริกรเป็นคุณพ่อบาทหลวงเลยเพราะว่า ผู้ที่เป็นบาทหลวงสามารถที่จะ ทำพิธีบูชาขอบพระคุณแล้วก็เสกศีลทำให้แผ่นปังนั้นกลายเป็น อาหารชีวิตเป็นอาหารทิพย์ดังนี้เป็นต้นนะครับ และท่านเอง ก็ยังทำสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตจนไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนมาเป็นข้อคิดแต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากท่านมองเห็นว่า ธรรมชาติทั้งปวงสรรพสิ่งสรรพสัตว์นั้นเปรียบเสมือนเป็นกระจกเงา เป็นกระจกเงา ที่ทำให้เห็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าทั้งครบ ด้วยเหตุนี้แหละท่านจึง มีเรียกว่าพรสวรรค์ ในการที่จะสนทนากับธรรมชาติ ท่านมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าสูงสุดความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องมนุษย์ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ และท่านสามารถที่จะเทศสอนให้บรรดานกทั้งหลายทั้งปวงมาฟังกัน ท่านสามารถที่จะคุยกับธรรมชาติได้ และแม้กระทั่งสุนัขป่าที่ดุร้าย ท่านวันหนึ่งท่านยังพบเลยที่กุบเบียวที่เมืองกุบเบียวพบสุนัขป่าบอกมีการเจรจาตกลงกันด้วยซ้ำไป บอกว่าขอร้องนะ ฝูงสุนัขป่าห้ามทำร้ายชาวบ้าน แต่ฟรานซิสก็รับปากว่าเดี๋ยวจะหาอาหารมาให้สุนัขป่าเหล่านี้แต่ว่าอย่าทำร้ายหรือทำลายธรรมชาติอื่นๆอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นอย่าไปเบียดเบียนธรรมชาติอื่นๆสุนัขป่าก็ฟังนะครับฟังคำของฟรานซิสดังนี้เป็นต้น นะครับและความสนิทสนม กับแคลร์หรือการาเนี่ยเป็นแบบอย่างสำคัญคือ เรียกว่าทำให้แคลร์แม้มาจากตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยแต่ประทับใจเจตนารมณ์ของฟรานซิสแคลร์จึงสละตัวเองอยากมาเป็นนักบวช ด้วยแต่ทว่าตัวเองเป็นสตรี แต่ว่าฟรานซิสก็ได้เริ่มตั้ง ช่วยส่งเสริมให้เจริญชีวิตทั้งฝ่ายหญิงด้วย และบุญฟรานซิสนั้นเป็นผู้เริ่มต้นนะครับตัดผม เพราะว่าผมของนักบุญกลารานะสวยงามมาก ก็เป็นคนที่ตัดผมทำให้พ่อของกลาราก็โกรธเหมือนกันนะครับโกรธแค้นแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องราว สิ่งที่ประทับใจมากนะครับวันนี้ถ้าเรามีเวลาอยากจะให้ข้อคิดว่า วันนี้เราเจอสถานการณ์ในโลกมากมายทีเดียวจน เราไปไหนไม่ถูก เราคล้ายว่าเป็นคนหมดหวังเป็นคนสิ้นหวังในชีวิต แต่ฟรานซิสแม้กำลังจะจบชีวิตในโลกนี้ ก็อยากให้เพื่อนพี่น้องที่เป็นนักบวชในคณะ ช่วยเปิดพระคัมภีร์ เพลงสดุดีที่142และสวดภาวนาให้ฟังนี่เป็นบทประพันธ์ของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ที่เหมือนกับว่า ขอพระเมตตาจากพระเจ้าเวลาเราสู่ทางตันโดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังจะไม่มีทางเดินต่อไปในชีวิต ไม่มีกี่ข้อหรอกครับแต่ว่าลึกซึ้งมาก เป็นบทประพันธ์ที่ขอความสว่างจากพระเจ้าขอพระเมตตาจากพระเจ้า ทำให้เราพ้นหนทางจากทุกขเวทนาในชีวิต วันนี้ถ้าเรามีเวลาช่วงไหนก็ได้นะครับให้เราลองเปิดบทสดุดีบทนี้ แล้วสวดภาวนาอย่างสั้นๆดุจเดียวกับที่ฟรานซิสต้องการจะฟังก่อนที่จะจบชีวิตในโลกนี้สดุดีที่142นะครับ และนี่แหละครับทั้งหลายทั้งปวงเพียงแต่สรุปมาให้ฟังถึงเกี่ยวกับบุคคลสำคัญนักบุญสำคัญ วันนี้ในพระวรสารเหมาะมากที่เกี่ยวกับเรื่อง ชาวสมาริตันผู้ใจดี ในโลกนี้เราต้องการชาวสมาริตันผู้ใจดีอีกมากมาย เราต้องการนักบุญฟรานซิสอีกมากมายให้เกิดมาใหม่ให้เกิดมาในท่ามกลางในยุคของเรานี้เพื่อจะได้บูรณาการสังคมของเราให้ก้าวเดินไปด้วยกัน และวันนี้แบบอย่างทั้งพระวรสารทั้งเรื่องของการรักเพื่อนมนุษย์ จึงสอดคล้องกับชีวิตจริงที่ปฏิบัตินะครับแล้วก็เราก็จะขอพรจากพระเจ้าผ่านนักบุญฟรานซิสเพื่อสันติสุขของเราบทภาวนาอันสำคัญที่สุดนะครับที่เราได้ยิน นั่นก็คือภาวนาขอสันติสุขในตัวเราและให้เราได้กลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ในการสร้างสังคม ที่ใดมีความเกลียดชังให้เรานำความรักไปให้ ที่ใดมีความมืดให้เรานำความสว่างไปให้ ที่ใดมีการแตกแยก เราก็นำความสมัครสมานสามัคคีไปให้ ที่ใดหมดหวังเราก็จะสิ้นหวังเราก็จะนำความหวังไปให้ดังนี้เป็นต้นเพราะผู้ที่ให้ เขาก็ไม่ได้หวังอะไรเพราะว่าพระเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่ตอบแทนชีวิตเรานะครับอันนี้วันนี้เป็นเรื่องราวที่สำคัญอยากให้เราไตร่ตรองถึงฟรานเชสโกแห่งอัสซีซีหรือซานฟรานเชสโกแห่งอัสซีซีนั่นเองเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงเราขอคำภาวนาจากท่านนะครับพ่อภาวนาในวันนี้สำหรับเจตนารมณ์ทุกคนที่ขอคำภาวนามาในวันนี้ เพื่อนพี่น้องที่คณะฟรานซิสกันทุกคนไม่ว่าสาขาไหนทั้งชายทั้งหญิง สำหรับภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ช่างโชคดีเหลือเกินวันเดียวกับ วันที่นบุญฉลองนบุญฟรานซิสอัสซีซีวันที่4ตุลาคมนะครับ และผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมทุกคนพ่อก็ภาวนาให้ภาวนาสำหรับเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องร่วมจิตร่วมใจกันในพิธีบูชาขอบพระคุณโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในเช้าวันนี้อาเมน